ตู้มอแถ สวัสดีครับทำอะไรครับ
ทำน้ำจิ้มครับกินกับ
เมนูวันนี้ น้ำจิ้มอะไรครับผมโอ้น้ำจิ้มไอ้เปรี้ยวทำกับ
เปรี้ยว
หัวหมูใช่ไหมครับ
ครับ
มันข้าววันนี้เลยถวายหัวหมูใช่ไหมครับ <laughs> แล้วก็ทำอะไรครับเมนูเอหนึ่งปลานึ่งมะนาวใช่ไหมครับ นี่ใช่ไหมครับเครื่องนึ่งมะนาว FC ทานด้วยกันเด้อเดี๋ยวเราจะพาไปดูปลาใช่ไหมครับ อันนี้ก็พะโล้ด้วย FC ลืมเอาให้ดูพะโล้เป็ดน้องบุ๋มทำเมื่อเช้านะครับอุ่นวันนี้ก็กู้ข้าวเสร็จหรือยังครับของหูคำปีนี้เสร็จแล้วเนาะแล้วก็เหลือของน้องบุ๋มใช่ไหมครับข้าวอีเตี้ยนะครับทุกท่านจะกู้อีกรอบนึงนะครับผม
กดมันมากินเหม็นเหม็นเนี่ย พี่ตั้นไปอาบน้ำไปพี่ตั้น เดี๋ยวไปนั่งทำกันบ้านดูไป
กำลังทำน้ำจิ้ม FC โดยพ่อครัวหัวป่า
นี่พี่ตั้น
น้ำตาลแดง กรีดตรงน้อยๆก็ได้อ้วนแล้วจะปุ่มสีหากระปุกมาใส่ดอกมันคนสีเทใส่กระปุกน้ำตาลกระปุกใหญ่ได้หยุดใส่
นี่ดี
<coughs> เหนื่อยไหมครับวันนี้
เหนื่อยมาก
กี่ล้านครับวันนี้ช่วยกัน
สามลา
<laughs> ทั้งอันนั้นใช่ไหมครับทั้งกู้ใช่ไหมครับทั้งกู้ข้าวก็คือช่วยกันขนข้าวของข้าวใส่สอบเนาะ คือบางทีหูคำโพสทุกท่านวันนั้นโพสว่าอะไรนะกู้ข้าวช่วยกันไอ AI ของ Facebook ทุกท่านมันปิดกั้นนะปิดกั้นเฟซ เพจหูคำเลยนะทุกท่านตั้งเกือบ4 วันเนาะ ลดการมองเห็นต่างๆมันขึ้นว่าอะไรนะผิดมาตรฐานชุมชน หูคำก็เลยพิมพ์อธิบายว่า ไอ้อะไรนะขนข้าวเนาะหลังจากตากแดดให้แห้งแล้วนะช่วยกันแบบเนี้ยต้องอธิบายแบบละเอียดทุกท่านเด้อเวลาใครจะทำคลิปทำอะไรลง YouTube ให้ Facebook เดี๋ยวนี้นะมันให้เราอธิบายละเอียดทุกท่าน อธิบายแบบเป็นภาษาทางการนะถ้างั้น AI มันจะจับนะแล้วเราก็ จะติดแดงติดเหลืองติดอะไรนะเขาเรียกติดแบบว่าติดมันบล็อกอะบล็อกลดการมองเห็นเด้อของเพจทุกท่าน อันนี้ฝากไว้ด้วยเด้อจากประสบการณ์ตรงเลยของหกคำอะ ยอดเหรียญยอดคนเข้ามามีส่วนร่วมอะไรต่างๆจะลดลงหมดเลยนะทุกท่านนะแล้วก็ ยอดการสร้างรายได้มันก็จะบล็อกหมดเลย นะครับผมแต่โชคดีอยู่รอบเมื่อกี้นี่บล็อกไปแค่ 3-4 วันนะ เนาะบางท่านโดน3 เดือนยังไม่ได้ปลดล็อกให้เลยคือวิธีการแก้ก็คือ ให้ลบคลิปนั้นออกเลยทุกท่านนะครับผมลบคลิปนั้นออกแล้วก็ผ่านไปสัก 2-3 วันแล้วค่อยลงใหม่ด้วยแล้วก็ลงคำอธิบายคลิปอะแต่ละคลิปนะให้ละเอียดทุกท่านเนาะ ถ้างั้นนะมันก็จะไม่ปลดล็อกให้เรานะครับผม